เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าเมื่อเราอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ขึ้นไป เราต้องเจอกับปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง เมื่อเราอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีขึ้นไป เรามักจะเจอกับปัญหาวัยทอง และระยะเริ่มของอาการหมดประจำเดือน บางท่านพบว่าประจำเดือนมามากผิดปกติ และในทางกลับกัน บางท่านพบว่าประจำเดือนมาน้อยกว่าปกติ อาการร้อนวูบวาบตามเนื้อตามตัว และมักจะมีอาการอ่อนเพลียอยู่เสมอแม้ไม่ได้ทำงานหนัก บางท่านยังส่งผลทำให้อารมณ์แปรปรวนทำให้เกิดปัญหาทางด้านจิตใจ และปัญหาทางด้านครอบครัวด้วย จากการวิจัยพบว่าเกิดปัญหาการหย่าร้างสูงสุดในผู้สูงวัย และผู้ที่มีปัญหาของวัยทองเกิดขึ้นมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน วัยทองเป็นปัญหาที่ต้องเจอไม่ว่าจะเพศชายหรือว่าเพศหญิง เพียงคุณรู้และเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตัวคุณเอง ก็จะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาวัยทองนี้ไปได้อย่างมีความสุขค่ะ เรื่องราวสุขภาพยังไม่หมดนะคะ